สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการปั้นพอร์ตหุ้นคุณทำได้ เพื่อนๆเป็นคนมีความสามารถนะครับ ลองวางแผนนะครับแล้วก็ทดสอบพิสูจน์ ประสบการณ์การลงทุนในหุ้น จากการที่เรามีความรู้แล้วด้วยฝีมือตนเองนะครับเราจะมี เครื่องมือนะครับท่าไม้ตายในการทำมาหากินในตลาดทุนนะครับ ก็วันนี้ก็จะได้นำเสนอ หุ้น1ตัวนะครับ ซึ่งเป็นการซื้อขายระยะสั้นรายวันรายสัปดาห์นะครับ ซึ่งหุ้น ตัวนี้ก็คือ ผลิตภัณฑ์ตราเพชรนะครับ ซึ่งอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ก็คือตัวย่อ DRT นะครับ บริษัทนี้นะครับพูดถึงงบการเงินแล้วก็การจ่ายปันผลนั้นถือว่าสวยเลยทีเดียวนะครับเหมาะสำหรับการซื้อถือลงทุน แบบพอร์ตหุ้นปันผลพอร์ตเกษียณรวยนะครับการลงทุนระยะยาวเนี่ยได้สบายเลยนะครับตลอดระยะเวลาอย่าง5ปีเนี่ยจ่ายปันผลไม่เคยต่ำกว่า 5% นะครับ ฉะนั้นแล้วเพื่อนๆท่านใดนะครับถ้าซื้อได้ในราคา8บาทก็ อยู่ที่ประมาณ 5-6% ต่อปีนะครับถ้าซื้อได้ต่ำกว่า8บาทนะครับ เปอร์เซ็นต์ปันผลก็จะได้สูงกว่าตรงนี้แน่นอนนะครับคราวนี้เมื่อวานนะครับเมื่อวาน ช่วงเที่ยง31นาทีนะครับ เที่ยง31นาทีเนี่ยนะครับคือ 12:31 นาทีเนี่ยทางบริษัทนะครับ เขา ประกาศข่าวนะครับแจ้งมติคณะกรรมการเกี่ยวกับการจ่ายเงินปันผลระหว่างกาลนะครับปี 2567 นะครับ26 สตางค์นะครับ26 สตางค์ เพื่อนๆดูราคาบนกระดานเทรดของ DRT อยู่ที่8บาทนะครับราคาหลังจากที่ ซึมซับรับทราบข่าวสารก็กระโดดขึ้นมา 1.27% เลยทีเดียวนะครับขึ้นมา10 สตางค์นะครับจาก7บาท90เรามาคำนวณดูว่า26 สตางค์เนี่ยคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ถ้าต้นทุนของเราอยู่ที่8บาทนะครับเพื่อนๆลองพิจารณาลงทุนตัวนี้ก็ไม่ควรจะเกิน8บาทนะครับในการซื้อขายลงทุนระยะสั้น นะครับ1วันนะครับไม่เกิน2สัปดาห์ ซึ่งหุ้นตัวนี้ DRT จะขึ้นเครื่องหมาย XD เนี่ยวันที่2กันยาคือเดือนหน้าเพื่อนๆจะมีเวลา ซื้อถือลงทุนในหุ้นตัวนี้ไม่เกิน 10 วันนะครับ ไม่เกิน 10 วันต้องออกละ ถ้าไม่ออกภายในอาทิตย์นี้ก็เป็นอาทิตย์หน้า เป้าหมายกำไรอยู่ที่ 20 สตางค์ถึง 50 สตางค์นะครับ หมายความว่าถ้าเพื่อนๆซื้อถือเนี่ยครับ 8 บาทลงไปนะครับ ถ้าราคาขยับขึ้นไป 8 บาท 20 ถึง 8 บาท 50 เนี่ย เพื่อนๆก็ ควรจะออกนะครับ จากหุ้นตัวนี้เพราะเราซื้อขายระยะสั้น ค้าขายกำไรส่วนต่าง เราจะปั้นพอร์ตของเรานะครับ ให้เติบโตนะครับ ซึ่งหุ้นตัวนี้ดีนะครับ ใช้ Focus Investing ก็คือจัดหนักได้เลยนะครับ พอร์ตนักลงทุน VI เชิงรุกเนี่ย เรามีทุน 50-60% ของพอร์ตโดยรวมทั้งหมดนะครับ หมายความว่าถ้าเรา ลงทุนในหุ้นเนี่ย3พอร์ตเนี่ยครับ มีเงิน 1 ล้านเนี่ยครับ เราจะมีเงินที่จะปั้นพอร์ตนะครับ หุ้นแนวดีๆเนี่ยนะครับ โดยที่เราซื้อขายระยะสั้นอยู่ที่ 50-60% นะครับ เพราะว่า 30-40% เนี่ยเราจะ เป็นพอร์ตเกษียณรวยนะครับ พอร์ตที่เราจะยิงระยะยาว พอร์ตหุ้นปันผล พอร์ต DCA เราจะยิงระยะยาว 10-20 ปี ส่วนพอร์ตนักลงทุน VI เชิงรุกเนี่ยเราจะซื้อขายระยะสั้นนะครับ 1 วัน 3 เดือน 6 เดือนไม่เกิน 3 ปี 5 ปีเนี่ยเราจะ พูดง่ายๆคือเราจะเข้าออกจากการลงทุนเนี่ยบ่อยครั้งนะครับ โดยที่เราจะมุ่งเน้นที่หุ้นที่มีปัจจัยพื้นฐานแข็งแกร่งเท่านั้นนะครับ ส่วนพอร์ตเก็งกำไร 5-10% นั้นอันนั้นแข็งแกร่งหรือไม่แข็งแกร่งก็คือเราอยากทดลองนะครับ คันไม้คันมืออย่างเงี้ยเราก็ลงทุนได้นะครับ แล้วคราวนี้ หุ้นตัวเนี้ยนะครับ พอประกาศข่าววัน เมื่อวานเนี่ยนะครับ วันที่ 19เนี่ยช่วงเที่ยง นะเที่ยงครึ่งโดยประมาณนะครับ ราคาก็ขยับขึ้นมาเปอร์เซ็นต์กว่าฉะนั้นแล้วเพื่อนๆนะครับ สนใจที่จะซื้อถือลงทุนหุ้นระยะสั้นตัวนี้นะครับ อย่างน้อยเราก็มีปันผลรองรับและราคาก็ถือว่าเสถียรนะครับ อยู่ที่ประมาณ6 บาทถึง 8 บาท ถ้านับย้อนหลังไป 5 ปีเนี่ย 5.85 นะครับ กระทั่ง 4 ปีล่าสุดเนี่ยวิ่งอยู่ที่8% 8 บาทนะครับ ฉะนั้นแล้วจ่ายปันผล 5-6% เนี่ยก็วิ่งอยู่ในกรอบราคาเนี่ยนะครับ ถ้าต่อไปอีก 1 ปี 2 ปี 3 ปีราคาอยู่ประมาณนี้อย่างน้อยสุดเราก็ได้รับปันผลนะครับ แล้วกี่เปอร์เซ็นต์ล่ะนะครับ เราก็เอาจุด26เนี่ยที่เขาจะจ่ายปันผลระหว่างกาลนะครับ ขึ้น XD วันที่ 2 กันยาเนี่ยหารด้วยราคาคือ 8 บาทนะครับ คูณด้วย 100 เพื่อนๆก็จะทราบว่าอ๋อหุ้นตัวเนี้ยจ่ายปันผลอยู่ที่ 3.25% นะครับ นี่คือเขาจ่ายปันผลปีละ 2 ครั้งนะครับ นั้นอันนี้คือครั้งที่ 2 ของปีนี้ รวมกับครั้งที่ 1 ก็เลยครั้งที่ 1 ก็ 26 สตางค์เหมือนกัน จึง เราคูณ 2 ก็เลยกลายเป็น 6.50 นะครับ ก็คือ 6%ครึ่งนะครับ เห็นไหมครับ เราคูณด้วย 2 นะครับ ก็กลายเป็นตรงเป๊ะเลยนะครับ 6 6% 5 6 6.5%เห็นไหมครับ อันนี้คือณราคานี้นะครับ ราคา 8 บาท ถ้าราคา 9 บาทก็จะได้ปันผลต่ำกว่านี้นะครับ ฉะนั้นเพื่อนๆนะครับ ถ้าจะซื้อถือลงทุนระยะสั้น ราคาก็ไม่ควรจะเกิน 8 บาทนะครับ ระยะเวลาการซื้อถือหุ้นตัวนี้ก็ควรจะออกก่อนวันที่ 2 กันยานะครับ ก็ให้เพื่อนๆพิจารณาด้วยวิจารณญาณสติปัญญาของตนเอง เราฝึกวางแผนว่าเราจะเข้าซื้อถือหุ้นตัวเนี้ยราคาไม่เกิน 8 บาทนะเนี่ย แล้วเราก็ ดูนะครับ อย่างน้อยสุดมันไม่ขึ้นไป 20 หรือ 30 40 50 สตางค์นะครับเดี๋ยวเราก็มีปันผลและราคาก็นิ่งอยู่ที่ 8 บาทมา 4 ปีละ ฉะนั้นแล้ว ถ้าเกิดนะครับ dilution effect นะครับ หรือว่า price dilution นะครับ ราคามันลดลงมานะครับ เราก็ยังถือจนกระทั่งราคามันขยับมาที่ทุนของเราหรือมากกว่า เราก็สามารถออกได้นะครับ อาจจะได้กำไร 2 ส่วน ก็คือนะครับ ถ้าเราติดหุ้นตัวนี้ก็ยังมีปัจจัยพื้นฐานรองรับ มีปันผลรองรับนะครับ แล้วเราอาจจะลุ้นกำไรส่วนต่างในบางช่วงที่ผลประกอบการดีนะครับ อันนี้คือ ช่วง 6 เดือนแรกของปีนี้นะครับ ถ้าครบ 12 เดือนผลประกอบการดีก็ราคาก็ขยับขึ้นไปนะครับ อันนี้ก็ฝากให้เพื่อนๆพิจารณานะครับ DRT ผลิตภัณฑ์ตราเพชรนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ